สวัสดีครับรีวิวบรรยากาศหน้าร้านครับน้องสุดหล่อจากกรุงเทพจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เดินทางมาร่วมวันฮารีรายอที่จังหวัดปัตตานีนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาร้อยกว่ากิโลจากปัตตานี มาชมแหวนที่ร้านติดต่อกันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับมาดูซูดาน
ติด ติดตามมานาน
แล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเจียระไนนะครับแรกๆก็ว่าจะดูตัวนี้ไปแล้วแล้วแฟนก็ชอบตัวนี้คิดไปคิดมาจะเอาสองวงดีหรือเปล่าสุดท้ายท้ายสุดจบที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงรอชมผลงานกันให้ได้นะครับก็เป็นบรรยากาศเป็นไงครับถึงจากกรุงเทพมาซื้อที่หาดใหญ่
ก็ติด
ก็ยังไง
ติดตามมานานแล้ว
ติดตามมานานแล้ว
พอมีโอกาสได้หยุดยาวได้อะไรก็ต้องมา
ก็มาเลย
ร้อยโลก็มา
<laughs> ร้อยโลก็มามาจากกรุงเทพพันกว่ากิโลแล้วก็มานอนอยู่ที่ปัตตานีแล้วก็ยืมรถ
แล้วก็ขับมอไซค์มาเลย
น้องแฟนขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกร้อยกิโลมาใช้บริการของทางร้านก็ดีใจมากเลยนะครับ
ต้องต้องมาดูตัวจริงถึงจะแบบเปรียบเทียบได้
ใช่ อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาเราซื้ออัญมณีพวกนี้เนี่ย เราต้องดูตัวจริงการดูตัวจริงเนี่ยมันจะสัมผัสถึง แสงธรรมชาติบางทีเราถ่ายกับกล้องเนี่ย แสงต่างกันก็ให้แสงไฟก็ให้ให้สีแบบหนึ่งแสงแดดก็ให้สีแบบหนึ่งแดดเช้ามันจะเป็นแสงขาวแดดเที่ยงมันก็จ้าหน่อยแดดบ่ายมันก็เข้มหน่อยอารมณ์ของอัญมณีเนี่ย มันก็จะสีก็แตกต่างกันหรือแม้แต่เวลาเราใช้งานเองเนี่ยอุณหภูมิร่างกายเราเนี่ยพอเราใส่แหวนอุณหภูมิของผู้ผู้ใส่เองต่างกันสีมันก็แตกต่างกันน้องเนี่ยคิดถูกแล้วว่ามาดูตัวจริงถือว่าดีที่สุดก็ขอบคุณที่ไว้วางใจ
ครับผม
ให้การสนับสนุนและก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับบรรยากาศทักทายชาวเพจหน่อยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วนนี้ถือศีลอดครับไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยได้ตอบ
ปากซีดกันแล้ว
เดี๋ยวไม่กี่วันผมกินได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามกันครับครับสวัสดีครับ